อืมนี่คือหนองร่องกุดขี้นาก อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ โอ้ผมได้ยินปลาอหย่างบูบอนบางอย่างแห้งได้บางหัน ตามตามเลย ปลาตายเป็นเบือเลยนะครับก็เห็นว่าเป็นเบือเลยเป็นแพร่เลยครับนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ เสียดายครับพี่น้องเมืองนกมันมาหากินปลาเด้อบาดพูด อ่ะนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับอาลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยากให้มันบินอ่ะ เมื่อกี้มันบินเป็นฝูงเลยมันยืนแบบ
อืม
เรียงแถวกันแล้วเดี๋ยวก็จะบินนั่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 น
อืมอืม
ให้แถวครบก่อน
เหรอมันก็บินขึ้นพร้อมกัน
เออ เออเออแล้วแล้ว รถไถมาเพื่อก็จะฟืบนี่นี่ เมื่อกี้เห็นถ่ายไม่ทัน
เหรอ
นี่นี่นี่เพิ่นแบบว่าเรียงแถวยาวเห็นแถวยาวไหม นกอะไรพี่
นกกระยางขาว
นกกระยางขาวนี่นี่เดี๋ยวรถไถมา
อืม
นกกระยางขาวค่ะ นี่เพิ่น เรียงแถวกันเป็นแถวยาวแล้ว พอสักพักหนึ่งเพิ่นก็จะบินฟรืบ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องได้ครบองค์ประกอบก่อน สังเกตดูนะคะ มันเรียงแถวกันต้องครบทุกตัว แล้วเพิ่นก็จะบินฟืบ
ไป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอสักครู่ เพราะเมื่อกี้สังเกตเห็นพฤติกรรมมันแล้ว มันก็เรียงแบบเป็นแพแบบนี้แหละ แล้วเพิ่นก็บินขึ้นฟืบเลยเนี่ยพี่สังเกตตรงขาวๆเขาก็นึกว่า ขาวๆคืออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถไถมา
มันไม่มา มันอยู่คนละเลนกัน
มา มันเมื่อกี้เขาเห็นอยู่รอสักครู
เอ อโน่นรถไถ่มันอยู่เลยนกไปแล้วนกมันอยู่มาฝั่งเรา
พี่รอสักครู่
มันไม่มาหรอกวะ นี่จะพาขี่ไปดูข้างในนะว่ามันมีอะไรแล้วก็ออกมา
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปเดี๋ยวอะไรก็เชื่อพี่สินกมันอยู่เลยไอ้รถไถน่ะมันอยู่เลยไป ไปไปมาเลย เออ
นั่นน่ะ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  นั่นนั่น นั่น นั่นแตกกระจายออกมาแล้ว
เออมามาแล้วไป ไปไปไป พาไปข้างหน้า
เออ